ทำไมฉากเหมือนบิ๊กเชลเมทัลเกียร์สอง <laughs> ทุกอย่างแม่งคุ้นเคยหมดเลยเนาะ ถึงบอกอะจริงโคจิมะคนน่าน่าจะจ้างทีมแพทินัมทำไปเลยแบบว่าจ้างเข้าไปอยู่ในกลุ่มโคจิมะโปรดักชั่นแต่จริงโคจิมะโปรดักชั่นเขาก็จะเลิกแล้วใช่ไหมจะจะยกยุบสตูดิโอทิ้งกันนี่หว่า ก็อยากให้แบบว่ามันรวมกันไปเลยเพราะว่ามันก็เอ้ยก็เจ๋งดีนะอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมงานก็สนุกสนานในการทำดีอย่างอย่างที่ว่าตาโคจิมะกับอะไรนะพี่โปรดิวเซอร์เมทัลเกียร์เรซิ่งที่ของของแพทินัมเป็นซีเขาซีกัน มาภารกิจลุยกันต่อ เกมใหม่ที่ขายไม่ออกเพราะคนไม่รู้จักใช่ครับเกมที่เป็น ไอ พี ใหม่เกมที่เป็นเกมใหม่เริ่มต้นใหม่นั่นแหละขายไม่ออกเพราะคนไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ในที่เกซิ่งมันเป็นภาคต่อเขาเลยรู้จักกันไง เฮ้ยพวกเรามาแล้ว มันยืนอย่างกับพวกตัวร้ายกิกกี้ชัดๆอ่ะมีพี่อ้วนอันนี้ตัวหลักแน่นอน โอโอนิกี้ใช่ไหมโอนิกี้ใช่ไหมมันอ่านว่าอะไรน้องอ่านให้พี่ฟังเลยดิ พิมพ์เป็นภาษาไทยให้ฟังพี่หน่อยอ่านไม่ออก โอโอโออี้โอนี่ องกี้ชื่อองกี้ใช่ไหมมันเป็นหมูใช่ไหมเออ มึงอย่าเข้าใจผิดนะฮะ น้องมูมักกุงปาจงครับผมให้จีจีมันที่เขาพบตัวแล้วแบบแป๊วดาบฟอสเอ็ดนี่จากภาคสาม ออกเพิ่งออกมาเป็นบิ๊กเชล
A junk seller from Valenda?
อ่ะพวกนัก ขายของพวกนักขายขยะงั้นเลย
What do you want?
นายขายอะไรก็ได้ฉันอะไรเงี้ยอ่า โอ้สว่างชายนี่มาก อยากจะได้เหลือเกินอะไรเงี้ยอ๋อของพวกไอ้พวกกลุ่ม operation ของพวกพระเอกใช่ไหมอะไรเงี้ยมันดูใหม่อะไรเงี้ยมันอยากได้
You're not just a junk seller.
นาย นายไม่ใช่แค่คนขายขยะทั่วไปใช่ไหม อุ้ยนายดูดีนี่ดูดีมากเลยอ่ะ ขอได้เปล่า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  จะมาขอโอ้โหไม่มากันตีนมาเพียบเลยมึงมาทีละคนสิวะโอ้ อ้า อ้ออ้อโอ้โหมีสตันด้วยเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวมึงใจเย็นๆลูกน้องนะเนี่ยมึงเป็นลูกน้องไม่ใช่เหรอ โอ้โห มีหัวหน้าด้วยโอเคโอเคอ้อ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 มึงก็เก่งกูไปนะมึงก็กวนตีนกูไปแล้วนะแหมลุมกันขนาดนี้มึงจะลุมทำไมนักหนาฮะลุมทำไมนักหนาฮะฮะลุมทำไมลุมทำไมฮะลุมทำไมฮะลุมทำไมลุมทำไมลุมทำไมเออเออเออ เออ อ่ะอ่ะอ่ะ ยืดเออ ไปแล้วเหรอ โหต้องวิ่งตามไปอีกเหรอ ตีตัวตัวก็แทบแย่แล้วมีลูกน้องมาช่วยอีกอ่ะพี่จะเหลือเหรอ ไอพวกองกี้มึงนะมึงเออเออย่าย่าเฮ้ยจ้า เฮ้ยจ้าปิดประตูหนีแล้วเจ็ดเคไอเลือดเลือดเลือดเออโอเคดีมากมีเลือดให้ก็ยังก็ยังดีวะ คืออย่างไรก็มีตัวเติมเลือดให้ด้วยอ่ะมามาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมาตีเข่าตีเข่าไอ้ตีเข่าเลือดจะเต็มแล้วดีมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาจับมาตีเข่าตีเข่าตีเข่า อ่าตีเข่าเรียงตัวอยากโดนไหมน้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิวอ๋อไว้ป้องกันการโจมตีเออเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่อยน่าใช้หน่อยไง เอาแก น้ำมันรั่วเคไปไงอะ ต้องไปไงน้ำมันมันรั่วพี่ ถ้าไปไม่ทันนี้พี่ตายใช่ไหมเนี่ยอืมอ่า อ่า ฮ่อฮ่อจ้อจ้อย่อย่อ ไฟต้นเบสไฟต้นเบสเออ อ่า ไฟต้นเบสไฟต้นเบส ถอยไปถอยไปถอยไป เฮ้ยโอ้ตกใจว่าโดนกูเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เกิดอะไรขึ้นงงกับตัวเองมันฉากมันอลังการซะเหลืออืมโอเค ไปยังโอเคไปได้แล้วโอ้โหแม่งลุ้นซะเหลือเกิน ทางไหนทางนู้น อ๋อ โอ้โหยโอ้ยทางไหนวะทางไหนวะ มาจากไหนเดี๋ยวอ๋อ เอ้ามาทางนี้เหรอเดี๋ยวออกทางไหนอ้อ ตายกูตายเดี๋ยวเมื่อกี้พี่ไม่ระเบิดมาตรงนี้พี่จะว่าพี่อยู่ตรงหน้าประตูแล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ย อ๋อ โอเค โห แทบแย่ มีเลือดไหมขอเลือดเออนั่นแหละ เอาเลือดมาเออนั่นแหละ เพราะเขารู้เราเราออกผิดแน่ๆว่างั้นใช่ไหม วู้เพลงประกอบพออีกแล้วมันแล้วเพลงประกอบ มา ขอตัวตัวบ้างนะเฮ้ย กูสู้แม่งยากเหลือเกิน มี พลังแห่งเบคอนยาว โอเค เอาเหรอเดี๋ยวโอ้ยอ้า อ้าอ้าเดี๋ยวสปินไปก่อน เออเออมาตัวตัวนี้กูสู้ได้ตัวตัวนี้ขอเลยมามามาเอาอีกไหมเอาอีกไหมเปิดชิว เปิดชิวแล้วมึงทำอะไรกูไม่ได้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 อ้าว แต่มึงจับทุ่มได้โอเคอ้อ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  เฮ้ย โหแม่งเปิดชิวมึงจับทุ่มก็ดีมึงเก่งไปนะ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  ฮึบหลบเฮ้ยอ่ะโอเคเฮ้ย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 มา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  จับขอตีเข่าไอ้หมูบ้างเออมาตีเข่าอืมมามามาเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกเอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหมพี่จัดให้พี่จัดให้จัดให้จัดให้จะตายแล้วกูอืมอืมเออ อ่าเตะก้านคอเตะก้านคอเอาอีกไหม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  เฮ้ยเฮ้ยอ้อโอ้โอ้โอ้สปิน เออมามามาดิมาดิอ้อมันสวนได้เค ถ้าท่าหมุนหมุนมันไงมันสวนเราได้ไม่เป็นไรตายหนึ่ง เราตายหนึ่งแต่มันจะตายแล้วไม่ต้องห่วง เอาปะล่ะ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 เอาปะเล่าเอาปะเล่าเอาปะเล่าอ้อ มันมันมันทำเป็นฟันโลเป็ดได้ยังเก้โอ้โหท่ามันโหดมาก ย่อโอเค โอ้ยอ๋ออ๋อ ทุบหลบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 จ่อจ่อ จ่อโอ้ combo อ๋อรู้แล้ว combo งี้นี่เอง ย่ออ้อ มึง spin บ่อยเหลือเกินในนี้ก็แหม อ้อโอ้โอ้โอ้ เอ้ยมา อ้อถีบเร็วมากไอ้เหี้ยเร็วมาก ไม่อยากตายหนึ่งตัวเลยต้องตายไม่เป็นไรช่างมัน อ่าอ่า อ่าเรียบร้อย โหมันช้าตีแรงมากอะ ลักษณะว่าจะคล้ายมากมันใช่เหรอ แหมลุ้นมากลุ้นตลอดเลยลุ้นลุ้นลุ้นจริง เย้ได้ได้องกี้อ่าได้มาแล้ว เป็น character ให้เล่นในโหมด multiplayer นะ ก็คืออยากเล่นตอนไหนต้องต้องมาเล่นเนื้อเรื่องบทก่อนอะ วันพริว
Stop the pain!
พอแล้วเจ็บเหลือเกิน
I know Max was here, junk dealer.
ฉันรู้ว่าแม็กมา อยู่ที่นี่ฉันรู้ว่าแม็กอยู่ที่นี่นะเพราะไอ้คนขายขยะบอกมาอะไรเงี้ย
So where'd he go?
ไม่รู้ไม่รู้อ่ะ
Maybe you need a little more tenderizing.
บางทีนายต้องโดนสักบ้างอ่า
Fine! Fine!
ได้ได้
You take a look at my record!
อ่ะฮะ ไปดูข้อที่ฉันเล็กเป็น record ฉันก็ได้อ่ะ
Hey, get back here!
เฮ้ยกลับมานี่นะอ่า เนี่ยยังไม่จบ
I'll get your tech if I have to take a bite out of you!
ยังไม่จบอีกเรื่องราว ไปละวิ่งหนี <laughs> สู้ไม่ได้อ้าวล้มอ้าว
One of these days!
อ๋อซวยจังวันนี้ลวงมาละ โอ้เก่งขนาดนี้โง่เนาะ
Damn,
เอายังยังรอดอีกแหมมึงเก่งเหลือเกิน เย่ผ่านโอ้ อ่าทำภารกิจต่อไปเดี๋ยวต้องตีลูกน้องก่อนที่ให้ภารกิจมันขึ้นก่อน น้องฮิกกี้ผมให้จีจีมาสองชิ้นกับผู้บริโภคโทษแป๊วแป๊วแป๊ว น้องฮิกกี้ของผมน้องฮิกกี้นะให้บ่อยพี่ขอบคุณมากครับผม เอ้ามาหาดีมากเอสเอสเอส เอสเอสเอสมาไม่ตายสักทีเอ้ยมึงมึงขึ้นไปได้ไงเนี่ย เอสเอส อือจ้อไม่โดนปะโทเปลืองภาพไฟตอนเบสแล้วเนี่ยอ่าตีเข่า ลีกลีกเฮสเฮสเฮส เฮสเฮสเอสเอส เอสเอสเอส นี่กูขึ้นมาได้ไงเนี่ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรขึ้นมาก็ตีข้างบนก็ได้อ่านี่เยอะดีมาก เออเดี๋ยวนะเรามีภารกิจอะไรเพิ่มไหม ยังไม่มียังมีแค่นี้อันเดียวโอเคข้ามไปยังไม่เอาเฮสเฮสเอสตีเข่า ไฟต้นเบสไฟต้นเบสอืม เฮสเฮสเฮส นี่มันชาร์จได้ใช่ไหมจำได้เออชาร์จได้ถูกแล้วอืม กดไอ้ที่ท่าไฟต้นเบสเนี่ยแล้วกดกดสามเหลี่ยมค้างมันจะชาร์จตีได้ได้แรงขึ้นไง เผื่อแบบจังหวะแบบว่าดีๆแล้วตูมเดียวตายอะไรเงี้ย ย่อ เออจ้อจ้อจ้อ จ้อ อ้า ย่อ มันถึกจังวะ มันถึกหรือกูกากเอง มันโดดจังไหนเยอะแยะ เออเออตีเข่า อ่ามา เฮสเฮสเอส เอสเอส เอส อ่าเสย ขาดครึ่งท่อน มันหนีแล้วแปลว่ามีเรื่องใช่ไหม เราต้องเพ่นบ้างแล้วทั้งนั้น อะไรนะ out of control avoid it all cost มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น ปึ๊บ เฮ้ยกูจะลง นั่นแหละ วู้ ไปที่อื่นไงเพราะที่นี่มันก็ไม่มีอะไรแล้วนี่ เผื่อมันจะมีภารกิจอื่นให้ทำบ้าง ไหนวะอะไรมันยิงอะไรมันตามเรามาเปล่าพี่กลัวอะไรมันตามอันนี้ภารกิจเก่าไม่เอา สีแดงๆนี่คือไปแล้วโดนอ๋อนั่นไง ไปแล้วโดนสินะงั้นเราไม่ไป โอเคกลับขึ้นที่เดิมก่อนเดี๋ยวค่อยวนกลับมาอีกรอบ สุดยอดทางกว้างมาก ฮึบย่อ มันมีเครื่องบินบินตามเราเปล่าเห็นจุดแดงๆอ่ะแดงๆไหมมันเป็นศัตรูหรือเป็นอะไรวะ มีทางกระโดดข้ามไปที่อื่นไหมอ๋อนี่ไงมีอ๋อ แล้วขึ้นไงฮึบฟ้าว โอ้สุดยอด ฮึบโอ้ เท่แล้วเหลือเกิน ศัตรูไปไหนหมดวะ มันหนีเราสิมันหนีนั่นสินะมันหนีไอ้ เดี๋ยวนะต้องวิ่ง อ่าเลี้ยวนี่เดี๋ยวพี่หาทางก่อนพี่ก็งงทางกันตอนนี้เข้าใจไหมมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เนี่ยมันมีจุดแดงๆมันลอยตามเรามันคืออะไรอ๋อฮอใช่ไหมอ๋อ แล้วจะสู้มันยังไงจะว่าไป เปิดกล่องได้ไหม โอ้ เอ้าอ๋อได้ของเฉยเลย thank you โอ้โอ้โอ้ Black hole detect ระวังโดนดูดเข้าไปด้วย black hole ด้วยเหรอ โอ้โห ดีนะหนีออกมาทันเย็ดเข้มี black hole ด้วยอะไรวะ หลายเรื่องเหลือเกินเกมนี้ ภารกิจใหม่มันไม่มาทำไงเดีย นี่มีอะไรอันนี้ทาง อ๋อไว้ปาได้ ไหนเครื่องบินเมื่อกี้จะปาตรงนี้แหละ ที่แม่งพื้นที่โคตรกว้าง เออไม่โดน จะไปตีข้างบนยังไงจะขึ้นไปตีมันยังไงฮะ ลงไหมกูตีบ้าง อยากมีเรื่องแล้วเร็วๆโอ้โห โอ้โห โหเลื่อยด้วยนะ โอเคเดี๋ยวตกใจมา อ้า อ้า ฮึบ ฮึบฮึสเอสไม่เสย ฮึส ลงมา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  ต้องตีมันจริงอะ <laughs> จะไปตียังไงวะ เดี๋ยวนะไม่มีข้าวของอะไรจะใช้ตีมันบ้างเลยเหรอ ปลาใส่มันอะไรเงี้ย นะ เคนชิโร่มาเองใช่ มาลงมาเหอะจะได้มีเรื่องกันสักที แล้วมันก็ปาดอีกเงี้ย เฮ้ยขึ้นไปยังไงเนี่ย โอ้ what the fuck ไปกันเฮ้ยล่วง เสียเลือดด้วยเฮียเจ้ เอานี่จะระเบิดอีกเอาเอาเข้าไปสนุกละงานนี้ ไปที่อื่นก็ได้ เย้ วู้ อ๋อกลับมาที่เดิมตรงนี้อ๋อ มันก็จะวนเป็นวงกลมเนี่ยฉากมันจะกว้างๆแต่ก็วนเป็นวงกลมอ๋อตรงนี้ป่ะขึ้นนี้ได้ไหม ขึ้นไม่ได้เหรอสมมติมันจะต้องขึ้นเมื่อไอ้ขึ้นในพวกนี้ไปสู้มันมาโถ ไอ้ตูมตามตูมตามอีกแล้วแม่หลายเรื่องเหลือเกิน ขึ้นได้ไหมเนี่ย อุตส่าห์ทำมาตั้งขนาดนี้ขึ้นซะหน่อยเหอะอะไรเงี้ย มีมีโซฟงโซฟาด้วย ขึ้นอ่ะขึ้นเดินวนไปเรื่อยก่อน เอา ไปไกลเลยเอ้าโอ้โอ้ จะต้องเข้าภารกิจนี้อีกรอบจริงวะ วันนี้อีกยาวแน่นอนใช่พี่ก็จะได้ยาวแล้วเนี่ยครึ่งแล้วเนี่ย มันก็ mission เดิมอ่ะไม่อยากทำแล้วอ่ะมันเบื่อแล้วอ่ะ หรือต้องทำว่าเพื่อ ต้องทำจริงดิ เดี๋ยวนะพี่ขอดูก่อน ต้องทำวะพี่ว่าเออทำก็ทำวะ มันมีทางเดียวเพราะมันไม่มีทางอื่นไงต้องทำอะนะเพราะว่าอันนี้มันก็จะอยู่ตลอดเราก็ตีมอนอื่นไม่ได้ไง ซาตินัมชอบมีตัวร้ายอ้วนๆมันก็เป็นเหมือนกับมันต้องเป็น character มันไงอะไรเงี้ยเอ้า อ๋อโอเค มันเป็น character เขาแบบว่าวิธีการออกแบบ character ให้แบบว่าดูดูมีหลายแบบไง ถ้ามีแต่แบบหนุ่มๆหล่ออย่างเดียวมันก็กลายเป็นบาซาร่าแบบว่าเน้นสาววายไปซะงั้นน่ะอะไรเงี้ย เขาต้องดูเรื่องความสมดุลด้วยอะไรเงี้ยเออ ไหนวะมีศัตรูตรงนี้ไหมเหรอ ไหนวะ หายไปไหนวะ ไปทางนี้ก็ได้ ปู้มาแล้วสวัสดีครับท่านทั้งหลายเอา missile ไป ป้อมพังได้ด้วยวะโอ้โหพอพังได้ด้วยเย็ดเค ไปแล้ว ศัตรูมันอยู่ไหนบ้างมัน map มันกว้างมากอะมองไม่เห็นเลยเนี่ยศัตรูมันอยู่ไหนบ้างเนี่ย อ๋อนี่ไงเห็นแล้วเอาไป เอาไป missile เราเยอะไม่ต้องห่วงจัดเข้าไป ฮะ เดี๋ยวนี่ใช่ไหมตูนี้น่าจะอยู่ข้างในป่ะ อยู่ข้างบนวะ ไม่ใช่อยู่ข้างๆอ้าวนี่ออกมาแล้วใช่อยู่ข้างในจริงๆด้วยอ่ะเอาไปให้ ตูมตูมสิ ตูมสินั่นแหละ วู้วะ แล้วก็ห้อยไม่ได้นะไม่น่าเชื่อ เนี่ยเยอะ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 ยิง missile ไป ตูมตายเกลี้ยง เอาไปให้ ตูม ไปได้อิสระใช่อิสระก็ มันเจ๋งที่เขาทำ map กว้างเนี่ยพี่ก็ชอบที่ map มันกว้างๆนี่มันก็แบบกูไปไหนก็ได้แต่บางทีมันก็ limit ไปหน่อยนะพี่บางทีแบบมันกับต้องทำอะไรบางอย่างให้มันอะไรเงี้ยน่าจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยแบบเดินไปเรื่อยๆน่าจะสนุกดีพี่ว่า ตูม นะพอศัตรูก็จะมา แต่จริงเราให้ฆ่าฆ่ามอนต่อไปไม่ต้องสนใจเดี๋ยวมันมาหาเราเองใช่ไหม เอื้อ มา ตายเกลี้ยง ไปเลย missile เย้ ได้ได้ achievement เลยทีเดียว บารอนวอนอานาชี ขอบคุณครับสำหรับ achievement ฮอมันไม่มาหาเราเลยเราบินของเราไปก่อนแล้วกัน ไหนว่าศัตรู ข้างบนสินะ อู้ขึ้นมาแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไง คนบินก็มาอ่ะเหมือนเมื่อกี้เป๊ะ <laughs> แต่จะมาอีกนี่ก็ missile ไป โอ้โอ้โอ้มีโดดขึ้นมาด้วยเย็ดเคเจ๋งไปไหนเนี่ย ตูมสิครับ ไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยโอ้โหถึกมากอ่ะ เออ missile ไป อ้าวนี่ฮอโอ้ฮอศัตรูมาเพียบเลยไม่ได้ยิงเลยฮอศัตรูเนี่ย เออเออ ยิงรัวๆแล้วกันทั้งนั้นยิงรัวๆ เอา missile ไปเอา missile ไปรัวๆ เอาให้หมดหมดเวลาไปแล้วกัน อืม missile ไปอื้อเรียบร้อยได้อีกร้อยหนึ่ง คนไทยบินได้ชาคายซีรีส์ของเอดา นิดนึง มันเป็นโรงกลั่นน้ำมันไงมันเลยมันจริงมันก็เป็นพื้นที่ทั่วไปอยู่แล้วไม่ใช่เหรอใช่ไหม นับเป็นคะแนนไหมเนี่ยนับว่าได้เออได้เนี่ยผ่าน unlock อีก mission แล้วเรียบร้อย แปลว่ามันไม่กะไอ้ unlock มาลองเล่นอันเดิมซ้ำไปเรื่อยเพื่อปลดล็อกอันใหม่เนี่ยนะโอ้ ดูไม่คุ้มผมบอกตรง น่าให้เล่นไปเรื่อยๆมากกว่าอะไรเงี้ยพี่ว่า นะ ฟรี mission อีกแล้วเหรอเฮ้ย ปลดอันนึงเพื่อปลด mission อีกอันนึงเนี่ยนะโอ้โห เกมมึง ไป เออเออเออถอยไปทำ mission ดีกว่า จะปลดล็อกเนื้อเรื่องไง มันจะจบจบตอนนี้มันสองทุ่มครึ่งแล้วกินเวลามันเยอะแล้ว